วัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 416 นะครับมีพระสวยๆ22 รายการมานำเสนอนะครับ20 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ 2 รายการนะครับ21 กับ 22 นะเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับชมคลิปกันนี่เลยปึ้งเข้าไป รายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์มีปัญหาแตกหักสูญหาย ผมรับผิดชอบให้ทุกกรณีนะครับ ท่านรอรับพระกระจายตังตามที่ตกลงกันไว้อย่างเดียวอย่างอื่นผมรับผิดชอบให้หมดนะ ถ้าไม่ถึงหรือว่าสูญหายหรือว่ายังไงนะครับผิดองค์ยังไงโทรหาผมเลย เหมือนเดิมนะครับพี่กิตติศักดิ์ชื่นชมนะครับผมยังตามหาอยู่นะ ท่านได้รับพระฟรีนะครับแต่ผมขอโทษด้วยผมจด รายละเอียดไม่ครบส่งไม่ได้นะครับก็ตีกลับมาหาผม ก็ ใครรู้จักหรือว่า ที่ดูไลฟ์อยู่ก็โทรหาผมนะครับเดี๋ยวผมส่งคืนให้ปกติครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเริ่มในการที่1เลยนะของ EP ที่416เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงนะครับมีค่าปวกขึ้นสวยๆเลยนะครับนี่ เนื้อหาดีมากเลยนะครับพังนี้ผงพุทธคุณล้วนๆเลยนะครับ แทบจะไม่มีปูนผสมเลย เพราะเนื้อเขาหนึกนุ่มนะครับ รายการที่2เป็นพระวัดเกศชโยนะครับ เนื้อค่อนข้างแก่งนะครับพิมพ์อะไรผมเรียกไม่ถูกนะ เนื้อค่อนข้างแก่งนะครับรายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์จะโยโย่นิดนึงนะครับนี่ เนื้อหาสวยงามนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับเป็นรายการที่3นะครับนี่ ขยายขึ้นมานิดหนึ่งนี่ ชัดๆจะ ปึกๆเลยรายการที่3 <coughs> ทานโทษนะครับรายการที่4นะครับ เป็นพระเนื้อผงวัดโพนะครับ กระดูกผีวัดโพท่าเตียนนะครับหนาบึกเลยนะครับนี่หนามากครั้งนี้หนามากเลยนะครับรายการที่4นะครับ รายการที่5ไปสมุทรปราการบ้างนะครับเป็นพระสายวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วเป็นพิมพ์บัวเลยนะครับ เป็นพิมพ์บัวเลยปี96นะครับ รายการที่5รายการที่6เป็นพระ ใหญ่กว่าคะแนนขึ้นมานิดนึงนะครับ หลังยัน5นะครับตีว่าเป็นพระคะแนนแล้วกันนะครับเนื้อผง ลายใส่ลุงนะครับหลังยัน5หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับรายการที่6รายการที่7เป็นพระเนื้อผงนะครับ พิมพ์ทรงหนุมานนะครับ เป็นหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ รายการที่7ครับ รายการที่8เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงนะครับ หลังยันแบบนี้ก็มีหลายที่นะครับแต่ผมไม่ทราบนะครับว่าเป็นที่ไหนแน่ บางคนก็ว่าพ่อน้อยบางคนก็ว่าพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์บางคนก็ภาพ พ่อวิงวัดสะพานเอาว่าสามที่นี้แหละครับผม พอรู้ไม่แค่นั้นนะ รายการที่8นะครับ ไม่รู้จริง รายการที่9เป็นพระนางพญานะครับ เนื้อดินเผานะครับนี่นะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่9นะครับนี่ รายการที่10เป็นพระผงของขวัญนะครับ ปากน้ำนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับรุ่น6นะครับ เนื้อออกน้ำมันนิดๆนะข้างหลังเขียนพระไตรปิฎกนี่คือรุ่น6นะครับ พระปากน้ำรุ่น6นะครับ รายการที่11เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อนี้ผมคุ้นๆนะครับหลังยันแบบนี้ คล้ายๆวัดพรหมลินทร์อะไรสักอย่างนะครับแต่เอาไม่ชัวร์ดีกว่านะ แต่บอกเป็นไกด์ไลน์ไว้ประมาณนั้นนะครับ คล้ายๆหลวงพ่อเกียร์อะไรสักอย่างนี้นะครับนะผมไม่รู้จริงนะครับแค่คุ้นๆรายการที่11รายการที่12เป็นพระปกนะครับเนื้อดินเผานะครับนี่น่าจะเป็นตระกูลนาดูนนะครับพระออก จะมีผ่านการใช้มันนิดๆนะครับ พระปกนาดูนนะครับ รายการที่13เป็น ตะกรุดกลุ่มนะครับ มีเชือกแดงแบบนี้ก็ต้องตีเป็นครูบาวังวัดบ้านเด่นนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับไม่ชัดเจนนะครับ แต่ก็ต้องตีอย่างนั้นนะ เพราะว่า จะได้ขายได้ รายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพับปกนะครับเนื้อชินนะครับ หลังลายผ้านะครับรายการที่14นะครับเป็นพับปกเนื้อชินนะครับ รายการที่15สภาพผ่านการใช้นะครับแต่เนื้อหาจัดจ้านมากเป็นพับเปิมลำพูนนะครับเนื้อเป็น2สีเลยนะครับ พี่คูณออกดำนะครับนี่รายการที่15นะครับ พับเปิมนะครับ รายการที่16เป็นพระพุทธนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับส่วนสูงอยู่ที่ นิ้วครึ่งเลยนะครับนี่ส่วนสูงที่นิ้วครึ่งนะหน้าตักอยู่ที่ เซนกว่าๆนะครับประมาณเซนกว่าๆนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่16นะครับเป็นหล่อเนื้อชินนะครับเป็นพระพุทธนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชินไม่ใช่โลหะนะครับ รายการที่17มาทางพิโลกบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นพระจุลามณีนะครับ พิมพ์ซุ้นชินราชหลังนางนะครับ พระเนื้อดินนะครับรายการที่17นะครับ พระจุลามณี รายการที่18เป็นพระ คล้ายๆพิมพ์คล้ายๆหน้าคุดวัดตะไก่นะครับ ผิดถูกก็ขออภัยนะครับ แต่ไม่มีรูเสียบนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ พิมพ์ไปทางนั้นแต่ไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์นะรายการที่18เผื่อท่านใดรู้นะรายการที่19เป็นผ้าปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่นะครับหลังเบี้ยนะครับ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่19นะครับนี่ รายการที่20เป็นพระเนื้อดินเผานะครับพิมพ์พระคงลำพูนนะครับนี่ เป็นพระเนื้อดินเผาพระคงลำพูนนะครับ เนื้อหาเก่าๆจะจัดเลยนะครับในครบ20รายการนะครับ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการที่21นะครับ เป็นงั่งนะครับ งั่งตาแดงเลย นี่นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะครับเป็นรายการพิเศษนะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ2เซนนะครับรายการที่21นี้ผมเอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับงั่งตาแดงนะครับ มีรูกิ่งนะครับแต่ว่า ไม่มีกิ่งขัดนะ นี่นะครับ ไม่ดัง เป็นง่างตาแดงนะครับสูง2นิ้วนะครับกว้าง2เซนนะครับ300บาทนะครับรายการที่21รายการที่22ก็เป็น งั่งนะครับเกศคดนะครับอันนี้ตาไม่แดงนะครับแต่จะใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยนะครับ อันนี้เขย่ามีกิ่งนะครับ ส่วนสูงนะครับ ส่วนสูงอันนี้3นิ้วนะครับหน้าตักอยู่ที่1นิ้วนะครับอันนี้เป็นรายการที่22เป็นรายการพิเศษนะครับอันนี้ผมเอาที่400บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบ22รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ